ข่าวสหกรณ์ภูมิรักษ์ร่วมวิจัยอาหารสคาฮารี สหกรณ์ภูมิรักษ์ร่วมกับนักศึกษาศูนย์ปัญญาสิกขาตลอดชีวิต ซึ่งเป็นหนึ่งในวิชาโภชนาการศาสตร์ด้านอาหารเพื่อสุขภาพสคาฮารี ทำการวิจัยเรื่องประโยชน์และคุณค่าของอาหารสคาฮารี โดยได้บันทึกประวัติของผู้รับประทานอาหารและรายละเอียดของการทำอาหารสคาฮารี ในระหว่าง เก้าสิบ วันนี้ กลุ่มทดลองต้องรับประทานอาหารสคาฮารีเท่านั้น ก่อนหน้านั้นได้มีการบรรยายภาคทฤษฎี จากอาจารย์ไม้ร่มธรรมชาติอโศก เป็นเวลา สาม วัน และหลังจากนั้นจึงเริ่มรับประทานอาหารสคาฮารี โดยคุณรุ้งเรืองธรรมได้มาสาธิตการทำอาหารให้กับนักศึกษาเป็นตัวอย่าง สำหรับอาหารสคาฮารี ก็คืออาหารมังสวิรัติแบบอินเดีย ส่วนอาหารอินเดียปกติจะใส่นมวัวและเนยใสเป็นหลัก อาหารสาคารีจึงใช้แต่พืชและถั่วนานาชนิด การทำให้ถั่วสุกในเวลาไม่นาน จึงต้องใช้หม้อความดัน ซึ่งไม่จำเป็นต้องใช้ของแพง อาจารย์หมอสันใจยอดศิลป์เคยเขียนในบล็อกของอาจารย์ว่า เคยซื้อจากอเมริกาใบละเป็นหมื่น มีน้ำหนักมาก พอจะเปิดฝาก็ยาก แต่พอมาเจอหม้ออินเดียที่พาหุรัตใบละ หนึ่งพันสองร้อย บาท ซึ่งเบาและมีกลไกที่ไม่ยุ่งยาก จึงใช้แบบนั้น การทำวิจัยในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมประมาณ สามสิบห้า ท่าน เป็นชาวบ้านราชธานีอโศก เป็นผู้โชคดีที่ได้รับความรู้จากอาจารย์ไม้ร่ม และได้ทดลองรับประทานอาหารด้วยมือ บนภาชนะจากใบตอง และวัตถุดิบต่างๆที่ไร้สารพิษ ปรุงด้วยความพิถีพิถันอย่างเรียบง่าย เข้ากับยุค New Normal ในปัจจุบัน
เราไปสาธิตอาหารที่นี้คนทั้งหมดประมาณสามสิบหกคนสี่สิบคนทั้งหมดทั้งหมดสี่สิบคนไปสาธิตเพื่อทำการวิจัยว่าอาหาร
ค่ะ
สาคารี ที่ผู้บริโภคบริโภคไปสามเดือนนี่ผู้บริโภคเป็นชาวอโศกเป็นชาวมังสวิรัติเป็นชาวราชธานีอโศก นะ บริโภคสามเดือน แล้วผลวิจัยออกมาว่าเป็นอย่างไร เราทำกันจ่าๆแจ้งๆชัดๆให้เห็นกันจริงๆตั้งแต่การ หั่นผักตั้งแต่การปรุงตั้งแต่การอะไรนะครับ
ค่ะ แล้วเราใช้
โดยเฉพาะคนปรุง
พืชผักไร้สารพิษด้วย
พืชผัก ไร้สารพิษอ่า
ข้าวก็ข้าวที่เป็นมอด
ข้าวที่เป็นมอด
ถั่วที่เป็นมอด
ถั่วที่เป็นมอดแต่คนไม่ได้เป็นมอดนะ
<laughs> หมายถึงว่าถ้าไว้นานๆจะเป็นมอดว่างั้นเถอะไม่ใช่ว่าเอาเป็นมีมอดมาทำ
<laughs> อ่าใช่คือไว้นานๆแล้วมันหมดอายุมันก็เป็นไม่หมดอายุหรอกหมายถึงว่า
คือเราเน้นว่าไร้สารพิษ
มันบอกชัดเจนว่า ข้าวนั้นเนี่ยไร้สารพิษคือ
นี่เรา
อย.เป็นพระเจ้าคือมอดนี่แหละคอยคุ้มครองคอยดูแล
แล้วเมนูที่เราเน้นด้วยก็คือแกงผักขม ใช่ไหม
อ่าเราจะแกงผักขมอาทิตย์ละสองครั้ง นะอาทิตย์ละสองครั้งแล้วก็นอกนั้นก็แกงถั่วแกงอะไรเราคำนึงคำนวณถึงคนที่มากิน ว่าคนที่มากินขาดสารอาหารยังไงยังไงแล้วเราปรุงอย่างนั้นแล้วพืชผักที่เราเอามาไม่ใช่ซีซัวเอามาทุกอย่าง
ค่ะ
เราเอาเฉพาะว่าที่เป็นประโยชน์กับอะไรกับอะไรเช่นว่าท้องเขาไม่ ถ่ายดีเขาถ่ายไม่ดีหรือสมองหรือกระดูกหรืออะไรต่างๆเหล่านี้เราจะเอามาเพื่อประกอบกับอาหารที่เราปรุงแต่ละมื้อไป
พูดง่ายๆคือว่าผู้ที่มาทานค่ะก็เป็นกลุ่มที่ว่าชุดเดิมที่สมัครใจที่จะมากินตลอดต่อเนื่องเก้าสิบ
ใช่
วัน
เก้าสิบวัน
แล้วก็เมนูอาหารได้ถูกเผด็จการโดยลุงไม้ร่ม
เป็นอาหารเผด็จการกันชัดๆเลยคือคนที่กินเนี่ย
<laughs> นี่เครื่องเทศ
อันนี้เป็นเครื่องเทศทั้งหมดยี่หร่าขมิ้นปาปริก้า
นี่แหละคือผงนัวธรรมชาติบอกเลยค่ะ
ง่ายๆแค่นี้แหละสิ่งที่เราต้องการนะ ปาปริก้าก็เป็นเปลือกพริก เป็นเปลือกพริก แล้วก็ที่ในครัวเนี่ยเรากำลังจะปรับปรุงใหม่ในครัวนี้โดยเฉพาะเลย ปรับปรุงให้มันดีขึ้นว่าเป็นมาตรฐานของคำว่าสาคารี โดยเฉพาะ ครัวที่ผู้หญิง มีประจำเดือนเข้ามาไม่ได้เลย แต่ถ้าผู้หญิงไม่มีประจำเดือนเข้าได้แต่ต้องอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยก่อน เพื่อจะมา หั่นผักหรืออะไรต่างๆเนี่ยส่งไปให้คนปรุงซึ่งคนปรุงจะอยู่อีก ใน section หนึ่งซึ่งเรายังทำไม่เสร็จ เดี๋ยวเราจะทำให้ดี เพราะฉะนั้นอาหารนี้ที่เรากินแล้วแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย ไม่เพิ่มกิเลสครับนอกจากลดกิเลส คือเราไม่มีอาหารหลายอย่างเหมือนกับในที่ สาธารณะเช่นว่าในวัด เพราะในวัดมีอาหารเป็นสิบสิบอย่าง แล้วใครจะกินยังไงก็เลือกเอา
อันนี้ลุงแกง
ก็ส่วนใหญ่ก็เลือกเอาตามกิเลส
อืม
แต่นี้เราไม่ได้เลือกตามกิเลส เราเลือกตามที่รุ้งกำลังปรุงอยู่ รุ้งจะเป็น แม่ครัวแม่แห่งการคารวะ
แกงวันละสองอย่างเท่านั้น
รุ้งจะแกงอะไรบ้างวันละอย่างสองอย่างแต่เราแกงสองอย่าง
วันละสองอย่าง สองอย่าง แล้วก็มีมีพี่อีกคนนึงรับผิดชอบหุงข้าวค่ะ
มีคนรับผิดชอบหุงข้าว
หุงข้าวบาสมาติ
แล้วรุ้งก็ปรุงเครื่องปรุงอะไรแล้วคนที่ เป็นแม่ครัวตอนนี้เขาก็มาดูมาเรียนรู้ไปด้วย เราจะเป็นแม่ครัวช่วยเหลือคอยเป็นพี่เลี้ยงให้คงจะสักอาทิตย์สองอาทิตย์นี่แหละ แล้วเราก็จะให้คนในแม่ครัวที่เขามาศึกษาเขาจะเรียนรู้แล้วก็ปรุงเองเลย แล้วเราบอกได้เลยว่านี่คืออาหาร
โดยเฉพาะเมนูหลัก
สาคารีที่ เป็นอาหารเพื่อสุขภาพที่สุด
เนี่ยมาไม้ค่ะ เป็นเมนูหลักของทุกวันด้วยค่ะ น้ำพริกมาไม้เราจะให้ทุกวันเลย
อ่า น้ำพริกมาไหมเราจะใช้ทุกวัน
ค่ะแล้วก็ตำกับวอลนัทเนี่ย เราใส่เครื่องเทศไปค่ะทุกวัน ก็เสียงตอบรับเป็นไงบ้างคะพี่ที่ได้พูดคุย
เสียงตอบรับ บางคนบอกว่าโอ้ยมาถึงครับเป็นแม่ชีนะแม่ชียังแสดงอาการโอ้ลิงโลดแบบ
เป็นไรอ่ะ
นี้เลย
แล้วเขาว่าไงต่อคะ
แม่ชีจาก แม่ชีจากที่อื่นหมายถึงแล้วแต่มาอยู่ที่สันติอโศกนะเรียกว่าแม่ชี แม่ชีบอกว่า
เขาว่าไงบ้าง
โอ้ยนี่มือที่แข็งเป็นหนังแข็งมานานตั้งแต่
ค่ะ
สมัยเด็กๆมาบัดนี้ มันมีผลที่หายแล้วกำลังหายเนี่ยหายหนังอะไรต่างๆเนี่ยหายแล้วแล้วบางคนที่นอนไม่หลับ ก็นอนหลับบางคนที่ถ่ายไม่ได้ก็ถ่ายได้แต่บางคนก็ยังถ่ายไม่ออกเพราะว่ามันเป็นมานานแล้ว เราก็ปรับปรุงด้วยอาหาร
แล้วก็หลายคนเลยเขาทำดีท็อกด้วย
เราแก้ให้แล้วหลายคนก็ดีท็อกติดดีท็อกมานานแล้วติดอาหารฤทธิ์เย็น
แต่แต่นี่ยังกินไม่ถึงอาทิตย์เลยนะ
อ่าบางคนติดอาหารฤทธิ์เย็นที่เขากิน ขณะที่นั่งกินนะเขากินกลางแดด หมายถึงไม่ได้มากินนี้นะกินอาหารมังสวิรัติเขาต้องกินกลางแดดเพราะมือเท้าเย็นท้องเย็นเย็นไปทั้งตัว มากินกับเราเนี่ย ไม่กี่วันเขารู้สึกว่าเขาอบอุ่นแล้วสามวันเนี่ยเขารู้ดีขึ้นดีขึ้น อันนี้แหละเราไม่ได้พูดโม้โอ้อวดเราทำให้เห็นกันชัดๆว่า อาหารมังสวิรัติที่เราทำมาในกรุงเทพตั้งแต่ สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะ ห้าร้อยยี่สิบ ที่คุณเคงที่คุณเคงเนี่ย
ค่ะ วิจัย
มีจิต กุศลทำเพื่อบูชาทำเพื่อถวายสมณะ
พี่ แล้ว
ในสันติอโศกแล้วก็เราเป็นมาเรื่อยๆจนถึงวันนี้ยังไม่ได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรนอกจากเพิ่มเติมกะปิปลาร้า คือเป็นเพิ่มเติมสิ่งที่ ไม่ใช่เครื่องปรุงของสาคารีทั้งนั้นคือของเหม็นของคาวของเน่าของเสีย ที่เป็นเหยื่อของโรค แล้วก็แถม กินแล้วยังมีลมในท้องสมองเฉื่อยชาอะไรต่างๆหัวใจเป็นโรคหัวใจบางคนเป็นโรคอะไร ภูมิแพ้ ถ้าเป็นของสาคารีจะต้องหนึ่งกินแล้วไม่มีลมในท้องสมองฉับไวหัวใจแข็งแรงตับมีภูมิคุ้มกันสูง
ค่ะ
นี่คือประกันของ ไวยากรณ์การกินของสาคารี
ของสาคารี แล้วก็ในเรื่องของสหกรณ์ภูมิรักษ์ค่ะ ก็มุ่งเน้นว่าจะเลือกเฟ้นหาอาหารไหนที่กินแล้วไม่เจ็บป่วย คือหมายถึงอาหารที่ไม่มีเนื้อสัตว์นะคะ เลยว่าตรงนี้จะเป็นงานวิจัยออกมาแล้วได้ผลยังไง ถ้าถ้าออกมายังไง เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ก็จะเผยแพร่ค่ะ โดยมี ท่านด็อกเตอร์สองท่านเนาะ
มีท่านด็อกเตอร์สองท่านสามท่านรวมทั้งหมดสามท่าน
มามาร่วมร่วมทานอาหารทุกวันเลย
มาเป็นผู้ กดเอามาเป็นตัวตั้งตัวตีเป็นผู้จัดวิจัยเลยจัดทำเรื่องนี้โดยเฉพาะครับ
ค่ะ อ่าใช่ด้านวิชาการนะ
อ่า
ค่ะ
ครับคือดรหมูกับดรมิ่งหมายแล้วดรอภิสิน
ก็คือใน ใช่ค่ะแล้วก็ในทีมงานเนี่ยก็มีนักศึกษาตลอดชีวิตด้วยค่ะของสหกรณ์ภูมิรักษ์ที่เขามาร่วมทำเป็นทีมเลยทำให้นะคะลุงทำอาหารทุกวันเนี่ยคือไม่เหนื่อยนะเพราะว่ามันเป็นพลังรวมทุกคนช่วยกัน
ครับ แล้วเรากินข้าว ไม่ต้องล้างจานเรากินบนใบตอง
ค่ะ
ต่อไปเดี๋ยวจะแสดงให้ดูว่าเรากินข้าว ไม่ต้องมีใบตอง เป็นจานเลยเราต้องเรากินจานได้ด้วยไม่ล้างจานและเรากินจานได้ด้วยประโยชน์สูงประหยัดสุดตามที่พ่อท่านโพธิรักษ์
ไม่ต้อง อืม <laughs>
ให้เราเอาไว้ว่าทำอย่างไร
อันนี้คือจานอาหารของทุกคนในแต่ละวันนะ
นี่คือจานอาหาร
ค่ะ
นี่คือจานอาหารที่เราทำ เราใบตองมาซึ่งใบตองเนี่ยมันหาได้ง่ายมากแล้วก็เป็นตัวที่ฆ่าเชื้อที่ดีที่สุด ฆ่าเชื้อได้ด้วยแล้วถ้าจำเป็นจริงๆก็กินได้นะถ้าจะกินแต่ไม่ใช่นะครับที่เราทำต่อไปต่อไปเนี่ยอีกอาจจะเดือนหน้าหรืออาทิตย์หน้าหรืออะไรเนี่ยเราจะทำชนิดที่ว่า
ค่ะ
จานกินได้เลย
แล้วข้อแตกต่างของการ อาหารนี้กับทั่วที่ทั่วๆไปมีอะไรบ้างคะ นอกจากจานใบตองแล้วคือเรากินร้อนๆด้วย
ต้องร้อน
แล้วก็ตักเสิร์ฟไม่ได้ไปเป็นบุฟเฟ่ต์แบบใครอยากกินอะไรก็ตักนะคือทุกคนกินเหมือนกันหมดเลย
เหมือนกันหมดเลย
แม่ครัวปรุงอะไรมาก็กินอันนี้แหละ
กินตามนั้นเหมือนกันหมดแล้วเราต่อไปจะนิสัยจะเหมือนกันมีความคิดความอ่านจะไม่ทะเลาะเบาะแว้งอโศกทั้งกลุ่มนี้จะไม่มีคำว่าทะเลาะเบาะแว้งไม่มีคำว่าขัดแย้งกัน คิดอะไรต่างๆมันจะเห็น
มีนักบวชมาฉันด้วยค่ะ
มีนักบวชมาฉันด้วยรูปหนึ่งนะครับท่านมาเป็นประธานในที่ นี้แหละครับในในห้องอาหารของเรา ต่อไปถ้าเราทำได้นะห้องอาหารนี้จะเปิดให้ คนข้างนอกมาด้วยแต่ตอนนี้เรามาไม่ได้ เปิดไม่ได้เพราะตอนนี้เราปิดเป็นวันเวลาของโควิดที่โควิดให้เรารู้จักสำนึก แล้วสำนึกแล้วก็ พัฒนาตัวเองปรับปรุงตัวเองว่าอะไรล่ะเราจะเปลี่ยนบ้าง ที่อื่นเขาเปลี่ยนต้องเปลี่ยนนะทั่วโลกตอนนี้ต้องเปลี่ยนหมด เปลี่ยนจากการไปกินเหล้าสูบบุหรี่ไปเสเพลเขาจะต้องหยุด แต่ในอโศก ไม่ใช่เราปล่อยให้ข้างนอกเปลี่ยนอย่างเดียว ข้างในอโศกเราก็เปลี่ยนโดยเฉพาะเรื่องอาหาร ถ้าเราไม่เปลี่ยน ยกตัวอย่างเช่นไดโนเสาร์ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไม่เป็นก็ไม่รอดครับ โลกทุกวันนี้ต้องเปลี่ยนแปลงตอนนี้เด็กเดินขบวนกันเยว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 รัฐบาลก็ต้อง
ค่ะ
คิดเรื่องนี้สำนึกเรื่องนี้แล้วว่าอะไรที่จะเปลี่ยนได้อะไรที่จะปรับได้เนี่ยก็ต้องดูกันไป
ตอนนี้พอมาเจอกันเราทักทายกันแล้วค่ะว่าเจริญอาหารค่ะ <laughs> ยิ้มกันใหญ่
ทุกคนกินกันเงียบ
ค่ะ
เวลากินเนี่ยเราจะไม่พูดคุยเจียวจ้าวกัน แล้วเราจะมีเพลงฟังง่ายๆเพราะๆ
ดนตรีบรรเลงเพื่อผ่อนคลาย
ทุกคนใช้มือหมด ทุกคนใช้มือหมดเพราะมือพระเจ้าให้มา แล้วก็เด็กเนี่ยก็อมมือเกิดมาเนี่ยเห็นไหมฮะเขาอมมือมาตั้งแต่เด็กๆมือนี่มีจุลินทรีย์ prevention อย่างดีถ้าเราใช้ช้อนเนี่ยช้อนกับส้อม ถามเถอะว่าสี่สิบคนราคาช้อนเท่าไหร่แล้วเนี่ย ราคาช้อนกับส้อม คูณไปดูดิเอาสี่สิบคูณดูว่าเท่าไหร่ ประเทศไทยเจ็ดสิบล้าน อ่าต้องใช้ช้อนส้อมเท่าไหร่เราเอาตัวอย่างอินเดีย อินเดียเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยล้าน ถ้าช้อนส้อมบ้านหนึ่งกี่คู่ล่ะไม่ใช่สองคู่สามคู่บางทีเป็นสิบสิบคู่ที่ไว้ในตู้เพื่อรับแขกอีกเท่าไหร่ มันเสียค่า ใช้จ่ายเท่าไหร่มันเสียเศรษฐกิจครับ เพราะอินเดียเขาฉลาดพอถึงเขากินกับมือ อ่าแล้วมือมันง่ายที่สุดพอเรากินในเย็นในร้อนในอ่อนในแข็งเราเอามือจับเรารู้
ค่ะ แล้วเพื่อดูแลสุขภาพค่ะ
อ่า
ปิดท้ายของมื้อเราก็มีน้ำมะนาวหนึ่งลูกให้ให้ทุกค้นดื่มด้วย
น้ำมะนาวนี พระเอกของเราคือน้ำมะนาว
ใช่ คือ
ทุกวันเราจะต้องกินน้ำมะนาวหลังอาหาร
ดูแลสุขภาพใช่
หนึ่งซีกหรือหนึ่งลูกหลังอาหารกับเกลือดำสูตรไม้ร่มปราบมะเร็ง
ซึ่งเป็นมะนาวไร้สารพิษ ลุงคิดอย่างนี้นะ ในฐานะที่เป็นผู้ที่ปรุง
ซึ่ง
ถ้าไม่มีพืชผักไร้สารพิษหรือมะนาวคือเราจะไม่ใช้
เราไม่ทำไม่ทำ
ไม่ใช้ก็หยุดไปไม่ทำไปนะ
แค่ปลอดสารพิษเราก็ไม่เอา
ค่ะ
ต้องไร้สารพิษจริงๆ
ถ้าไม่มีก็อดกินหยุดไปก่อน
เพราะฉะนั้น ตอนนี้เราโชคดีนะเราโชคดีมาก
อืม
เดี๋ยวเราจะบอกว่าโชคดียังไงเพราะเรามีญาติที่มีสวนมะนาว
ว่าเราหามะนาวไร้สารพิษจากไหน
เรามีญาติที่มีสวนมะนาวไร้สารพิษ
ค่ะ